มีลูกค้าชอบโทรมาถามคิวนะครับว่าคิวช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับคิวตอบเลยว่ามีโปรโมชั่นขายถูกนั่นเองนะครับเหมือนคันนี้เลยนี่ครับนี่คือนิสสันโน๊ตปี 2019 รุ่น VL นะครับคิวขายแค่ 299,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาครับพี่ครับมาชมเลยปี 19 รุ่น VL ท็อปสุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับได้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับแล้วก็เป็นกุญแจ keyless นะครับตัวท็อปสุดถ้าเราเข้ามาภายในนะครับโอ้โหใหม่มากคันนี้สตาร์ทรถ ติดชึ่งนะครับรถใหม่ๆปรับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแอร์ออโต้เลขไมล์แค่ 28,000 กว่ากิโลเมตรขายถูกไมล์น้อยรถสวยนะครับผมโอ้โหแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ดูเบาะหลังต่อสวยใสไร้ที่ติครับผมถ้าเป็นนิสสันโน๊ตเนี่ยได้รับความนิยมเพราะว่าจะเป็นแฮชแบ็กและถ้าเป็นรถยนต์มือสองเนี่ยราคาเนี่ยจะไม่แพงเลยนะครับดูตัวด้านท้ายนะครับใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้นะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาครับและที่สำคัญรถคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีนะครับดูน็อตฝากระโปรงครับไม่มีรอยขันนะครับสีเต็มแผ่นเพจเขาอยู่ตรงนี้ครับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเบนซินล้วนนะครับคิวสตาร์ทอยู่นะครับเครื่องเดินดีนิ่งเงียบใช้งานมาน้อยมากแค่ 28,000 กว่ากิโลไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับเดิมทุกจุดนะครับรับประกันเลยว่าเป็นรถสวยสภาพเดิมเลขไมล์ 28,000 กว่ากิโลผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาคุ้มสุดๆครับคันนี้